ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ความตระหนี่คือมลทิน ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับทานหน้าที่ 39 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ 23 หน้าที่ 198 ข้อที่ 105 ภิกขุทั้งหลาย มลทิน ความมัวหมอง8ประการนี้ มีอยู่8ประการเป็นอย่างไรคือ 1. มน มีการไม่ท่องบนเป็นมลทิน 2. ความไม่หมั่น เป็นมลทินของเรือน 3. ความเกียจคร้านเป็นมลทินของผิวพรรณ 4. ความประมาท เป็นมลทินของผู้รักษา 5. ความประพฤติชั่วเป็นมลทินของหญิง 6. ความตระหนี่เป็นมลทินของผู้ให้ 7. อกุศลธรรม อันเป็นบาป เป็นมลทินแท้ ทั้งโลกนี้และโลกหน้า 8. เราจะบอกมลทิน ที่ยิ่งกว่ามลทินนั้นคือ อวิชชา เป็นมลทินอย่างยิ่ง